นี่ไอ้ใหญ่
อันนี้อะไรคะ
ไอ้กระต่าย
ไหน ไหนคะ
นี่
อันนี้เหรอ
อิ๋ว
เป็นกระต่ายเหรอคะ
ไข่กระต่าย One, two, three, four, five.
อันนี้อะไรคะ
วิดีโอ
อะไร
ตัวนี้มาที่ตัวนี้มาที่อะไรตัวนี้มาดู นู้นตรงบนตัวนี้มาจับผู้ใหญ่ไปได้มาดูมาเอง
พี่ ใครนะคะ
มาผู้ใหญ่มาดูมา
ใครดื้อ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ดื้อ ผู้ใหญ่ไม่ดื้อ
ผู้ใหญ่มา
ไหนยิ้มสิ
นี่ไอ้ใหญ่
อันนี้อะไรคะ
ไอ้กระต่าย
ไหน ไหนคะ
นี่
อันนี้เหรอ
อิ๋ว
เป็นกระต่ายเหรอคะ
ไข่กระต่าย
แล้วอันไหนเป็นพี่แมว
พี่แมวไม่มี
ไม่มีพี่แมวเหรอ พี่แคทแมวมีไหมคะ มีไหม นับใหม่ค่ะ 1 2 3
One, two, three, four, five. And now, my come. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, You better say bowling. You baba got. You better say bowling. You baba E. You got back E. You want 1, 2, 3.
พี่อาวาทำอะไรคะ
1, 2, 3, 4, 5. Here you go. 1, 2, 3, 4, 5. I'm Basil. Basil.
หาเจอยังคะ ระวังหัวนะลูก ค่อยๆเดินออกมา อุ้ย อัญญาไปไหน
Yeah! I want to get mommy, Bobby. Money, a pencil, a pencil, a pencil. I want to pencil. 1,
เอ๊ะอย่าไปเขียนบนนั้นสิลูกเอาไปเก็บไว้ในกล่อง
4, 5,
อัญญาลิน
7, 8, 10.
<laughs>